จะเข้ารูนี้ยากเหมือนกันนะครับปุ๊บเสร็จแล้วครับ ง่ายไหมครับ นี่นะครับเป็นเครื่องที่เราทำเครื่อง แย่ได้หรือสอดได้เข็มเย็บผ้านะครับ จาก ลวดของ เส้นด้ายสายไฟนะครับเส้นสายไฟนะครับ เราก็เอาเส้นยาวมาแล้วก็มาพับครึ่งนะครับ ตรงครึ่งมันก็จะอยู่ตรงปลายนี้นะครับ แล้วเราก็ เอาสองอันลวดโค้งกลับมาแล้วก็มามัดเข้ารูนี้นะครับ ทุกคนก็จะทำได้แบบง่ายๆนะครับเพราะว่า ผมถ่ายไป ในการทำมันมองไม่เห็นเส้นลวดนะครับกล้องไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมเอามามัดใส่เพื่อที่จะให้มันหาง่ายๆนะครับไม่ไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรนะครับ ไม่ต้องไป แล้วแต่ท่านผู้ชมมีอะไรอยู่ใกล้มือ ก็เอามา มัดไว้แล้วก็ไปทำเป็นที่ใส่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปทดลองใช้งานให้ดูนะครับ นี่นะครับเราก็จะ ถอดด้ายออกจากเข็มก่อนนะครับ แล้ว พอเราถอดด้ายออกจากเข็มฝั่งนี้แล้วนะครับเราก็จะถือด้ายฝั่งนี้ไว้อย่างนี้นะครับนี่ถือไว้ แล้วเราก็มาสอดจากฝั่งนี้ไปนะครับมัน ถ้าเราทำตัวตัวรูใหญ่รูโบเกินไปมันจะสอดเข้ายากนะครับ เราต้องทำให้มัน พอพอดีเข้า ถ้าใครที่สายตาไม่ดีนะครับก็เข้ามาแล้วนะครับนี่ บางทีคนเริ่มอายุเยอะแล้วก็จะสายตาไม่ดีนะครับแย่ด้วยมือไม่ได้ นี่ได้แล้วครับ ง่ายไหมครับ ทุกคนก็จะทำได้นะครับเพราะว่า ถึงเราจะม้วนตรงตรงนี้นะครับ เอ้ย นี่ เราก็ทำได้อย่างนี้แล้วก็ มาสอดเข้ามาอย่างนี้นะครับพอสอดเข้ามาแล้ว อย่าให้ได้ตรงนี้มันมีขนนะครับสอดเข้ามาแล้วก็ดึงปุ๊บง่ายนะครับ เครื่องใส่ได้นะครับเอาอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่ง นี่นะครับคือ อย่าให้รูตรงกลางมันใหญ่มากถ้าใหญ่มากมันจะเข้าไม่ได้นะครับให้เราจับช่วงใกล้ๆตรงนี้ พอเราจับช่วงใกล้ๆแล้วก็ ดึงเข้ามา พอดึงเข้ามา เราต้องอยู่คนละฝั่งกับทางที่เราแหย่ปกตินะครับ ถ้าได้ตรงปลายได้มันมีขนมันก็จะเข้ารูนี้ยากเหมือนกันนะครับปุ๊บเสร็จแล้วครับ ง่ายไหมครับ อันนี้นะครับ ก็จะพา ท่านผู้ชมมาทำเครื่องแหย่ด้ายนะครับ ผมก็จะใช้ของที่เหลือใช้อย่างนี้นะครับ ตัดออกมานะครับนี่ นี่ครับของที่เหลือใช้เอามาทำเป็นเครื่องแหย่ด้ายนะครับ มันมันจะทำให้เราแหย่ได้ง่ายมากนะครับ ใครทำเป็นแล้วก็ ไม่ต้องดูก็ได้นะครับใครที่ ทำไม่เป็นก็เข้ามาดูนะครับ สำหรับมือใหม่ที่หัดเย็บผ้านะครับ เราจะทำเครื่องแหย่ด้ายกันนะครับมัน แหย่ด้ายแหย่เข็มกันนะครับ ที่ร้านเขาก็มีขายนะครับแต่ถ้าเรา อยากทำเองก็ได้นะครับ ทำไมมันออกยากจังวะ นี่นะครับ นี่เราต้องดึงเอาเส้นทองแดงนี่ออกมาก่อนนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องไปซื้อนะครับเขาก็มีขายอันละห้าบาทหรือเท่าไหร่นะแต่ถ้าเรามี สายไฟเก่าๆนะครับ ที่เราไม่ใช้เราหาที่เป็นเส้นลวดทองแดงที่มันแบบว่า เส้นมันแข็งๆดีหน่อยไม่ใช่ เส้นทองแดงที่ อ่อนๆมากนะครับ อันนี้เราทำมันหนึ่งได้เยอะมากเลยนะครับ แต่ถ้าเราทำแบบนี้เราต้องเอามามัดกับอ่าที่มันเป็น ชิ้นใหญ่ๆหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าอย่างนั้นมันจะหายากนะครับ นี่นะครับ พอเราได้แล้ว มันจะมองเห็นหรือเปล่าครับ นี่นะครับ หาเส้นที่มันยาวๆนี่นะครับ นี่ เราก็ เอามาพันใส่ นะครับเอาเราเอามาพันโอ้โหมองเห็นกันหรือเปล่ามือดำมากเลยกำลังไปปลูกต้นไม้มา นี่นะครับตอนนี้ เดี๋ยวต้องไปปลูกต้นไม้ต่อ เราต้องหาอะไรที่มัน ที่ เราก็ พับหัวมันเข้ามาอย่างนี้นะครับ เราก็พับหัวเข้ามา โอ้โห มันมองไม่เห็นนะครับ สมมุติว่าเป็นสายไฟอย่างนี้นะครับนี่ เราก็หาวิธีพับหัวให้มันแหลมๆนะครับ เพื่อที่ให้ตรงนี้เป็นรูนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เอาไปแหย่เข็มอย่างนี้นะครับ ตรงนี้เราก็ พันเข้าอย่างนี้ก็ได้นะครับ แบบว่ามือใหม่ที่แย่ได้ไม่ไม่เก่งอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะแย่ให้ดูนะครับ นี่คือทำเสร็จแล้วอันหนึ่งนะครับ อืมโอ้โหมอง อันนี้จะมองเห็นไหม โอ้โหมืดเลยนะครับ มองไม่เห็นนะครับ อืม ต้องหาอันดำๆมามองนะครับ นี่ยังยัง นี่นะครับ กับลายนิ้วมือเราพับให้มันเป็นประมาณนี้นะครับสายไฟ มันจะแย่ได้ง่ายนะครับแล้วก็ เดี๋ยวผม จะแย่ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ นี่ เราก็หาอะไรมาพันตูดมันไว้นะครับนี่ พัน ถ้าถ้าเราไม่หาอะไรมาพันตูดมันจะหยิบยากนะครับ นี่นะครับนี่ เห็นนะ มันจะ นี่เป็นเส้นนี้นะครับ แล้วก็เอาปลายทิ่มเข้าไปนะครับ นี่สมสมมุติว่าเรามีตัวนี้ นะครับนี่เราใช้ตัวนี้ เอาเอาเอาตัวนี้มาพันนะครับ พันเพื่อที่จะให้เรารู้ว่าอันนี้คือเครื่องแย่ด้ายนะ เราไปวางไว้ตรงไหน แล้วก็ถ่างรูมันออกอย่างนี้นะครับ นี่เห็นนะทางทางรูมันออกอย่างนี้
มวนถ่ายไว้ไหน
นี่นะครับทำเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับเราก็แย่ได้มาทางนี้นะครับ เราก็ต้องแย่เข็มมาทางนี้นะ ดูมือมือมองเห็นหรือเปล่า นี่ เราก็เอาปลายตัวนี้แย่เข้าไป มันจะง่ายกว่านะครับ เพราะมันแข็ง เฮ้ยผิดทางก็ต้องแย่ฝั่งนี้นะครับลืม ถูกแล้วถูกแล้ว ไม่เคยใช้เครื่องแย่เข็มนะครับ ก็แย่ฝั่งนี้ปื๊บมานะครับมันจะเข้ามามันมันแข็งมันจะเข้ามา แล้วเราก็ เอา เนี่ยยกตีนผีขึ้นเบี้ยวเลย นี่นะครับเราเราจับเราจับอย่างนี้นะครับ เราจับแล้วก็ ฝั่งนี้เราก็ถือเส้นด้ายไว้ พอเราแหย่ตรงนี้เข้ามา สำหรับคนที่สายตาไม่ดีนะครับเราตรงนี้มันจะรูใหญ่เราก็มาแทงเข้าตรงนี้นะครับ แทงเข้าตรงนี้ปุ๊บดึงกลับมามันก็จะเข้าแล้วนะครับ นี่ครับเครื่องแหย่ด้ายที่ทำเองนะครับ เราไม่ต้องไปซื้อนะครับถ้ามี สายไฟนะครับถ้ามีสายไฟเราก็มาดัดเอานะครับ ดัดให้ปลายมัน ลงตัวแล้วก็ ให้มันถ่างอยู่อย่างนี้นะครับเนี่ย มันจะง่ายนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันแข็งที่เรามัดใส่อะไรไว้ที่มันจะใหญ่เพื่อที่มันจะหาง่ายนะครับ เวลาเราถ่างไปเราแล้วก็ เราสอดเข้ามาฝั่งนี้นะครับ ผมก็ไม่เคยแหย่ด้ายฝั่งนี้สักทีนะครับส่วนมากก็ ชวบแล้วก็ เราก็เอาตัวนี้มาเส้นด้ายมา ดึง ป๊าบเข้ามา ครับ ง่ายไหมครับ นี่ครับ ทำเครื่องใส่ด้ายนะครับ แบบง่ายๆนะครับไม่ต้องไปซื้อนะครับ ถ้าใครใครมีก็มีมีทองแดงมีอะไรก็ทำเองได้นะครับ นี่นะครับมันก็จะเป็นรูปอย่างนี้นะครับนี่ ที่ผมมัดไว้ก็ เพื่อที่จะมาหาง่ายนะครับ เครื่องแย่ด้ายที่ใครก็ทำเองได้นะครับ เอาเป็นลวดทองแดงนะครับ ลวดลวดทองแดงมันจะ มันจะไม่ค่อยหักหรอกครับ เนี่ย นะครับ ง่ายไหมครับลวดทองแดง นี่ครับเครื่องแย่ด้ายไม่ต้องซื้อ แย่ได้ทุกเข็มนะครับที่เข็มสอยเข็มอะไรเราก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับ